คิดว่าเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ครับ ต้องมีเงิน 500,000 1 ล้าน 2 ล้าน หรือ 3 ล้าน ในความเป็นจริงเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้ามีเงินแค่นั้นนะคุณไม่สามารถเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้นะครับอพาร์ตเมนต์ตึกหนึ่งเนี่ยมันใช้เงิน 30 40 50 ล้านนะแต่เชื่อไหมครับว่าสมัยก่อนนะมีเด็กคนหนึ่งอายุ 26 ครับเขาสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์ด้วยเงินเพียงแค่ 500,000 บาทเท่านั้น วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของคุณพีระพงศ์จรูญเอกนะครับหรือว่าพี่โด่งเจ้าของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งก็คือบริษัท Origin ครับ story ที่แกเล่าให้ผมฟังในตอนนั้นเองเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยนะสำหรับทั้งตัวผมเองแล้วก็ทุกคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่ามีธุรกิจอสังหาทำอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยผมจะมาสรุปเทคนิคของพี่โด่งให้ฟังว่าแกทำยังไงนะอันนี้เป็นเทคนิคระดับหมื่นล้านเลยนะจากคนที่ตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาที่มีมูลค่าบริษัทมากกว่าหมื่นล้านครับ ต้องบอกว่าข้อมูลวันนี้เองเนี่ยมันมาจากสัปดาห์ก่อนนะที่ผมได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์พี่โด่งเนาะซึ่งหลายๆอย่างที่แกเล่าให้ฟังคุยให้ฟังเนี่ยผมรู้สึกโหฟังแล้วแบบขนลุกเลยอะจากจุดนี้เนี่ยไปเป็นจุดนี้ได้ยังไงนะครับแกไม่ได้วางแผน 100% ขนาดนั้นนะแต่แกใช้วิธีค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะแล้วก็ผมฟังวิธีการแก้ปัญหาของพี่โด่งฟังวิธีการพัฒนาตัวเองของพี่โด่งเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบ Amazing หลายๆครั้งนะครับโดยเฉพาะตอนที่พี่โด่งเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแกเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยได้ยังไงเริ่มต้นมาจากอพาร์ตเมนต์อันเดียวแต่มีเงินแค่ 500,000 บาทแล้วแกทำอพาร์ตเมนต์หลังนั้นนะประสบความสำเร็จได้ยังไงจนมากลายเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ณปัจจุบันนี้ครับทั้งหมดทั้งปวงนี้เองเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่พี่โด่งเนี่ยนะครับไปเห็นที่ที่หนึ่งนะฮะก็คือเป็นที่ที่แกรู้สึกว่าเฮ้ยทำเลดีนะน่าจะเอามาทำอพาร์ตเมนต์ได้นะครับแต่ว่าปัญหาของแกในตอนนั้นเองเนี่ยก็คือว่าพี่โด่งอ่ะมีเงินเก็บอยู่แค่ 500,000 บาทครับซึ่ง 500,000 บาทนี้เองมันไม่ได้สามารถที่จะเอาไปทำอพาร์ตเมนต์ได้แต่แม้เงินไม่พอนะครับแกก็หาวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีทางอื่นครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือพอได้ที่ที่ถูกใจแล้วนะครับแกเอาเงิน 500,000 บาทที่เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตของแกตอนนั้นเป็นเด็กอายุ 26 นะผมย้ำอีกทีนะนั่น 26 นะครับก็คือเพิ่งจะจบมาทำงานไม่เท่าไหร่เลยอ่ะก็เอาเงินทั้งหมด 500,000 บาทเนี่ยนะครับไปวางมัดจำที่ครับคือเห็นที่อันนี้ละโอ้โหจะซื้อที่แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างตึกนะแต่มีเงินอยู่แค่นี้นะครับ 500,000 กว่าบาทแกก็อ่ะเอา 500,000 บาทนี้ไปวางมัดจำที่แล้วก็อีกสักประมาณเดือน 2 เดือนนะครับก็ต้องโอนที่ดินละพี่โด่งแกเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะอย่างนี้จะทำยังไงดีนะตอนนั้นยังไม่มีเงินนะครับแกก็เลยคิดว่า ที่บ้านเรามีเครือญาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งพ่อฝั่งแม่นะครับแกก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหญาติเนี่ยพ่อฝั่งพ่อเนี่ยมีพี่น้อง9คนเลยอย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยพี่โด่งก็ใช้วิธีไประดมเงินกับญาติๆนะครับแล้วก็ครอบครัวของพี่โด่งเองเนี่ยก็คือได้เงินมาประมาณสัก6ล้านบาทโดยที่6ล้านบาทเนี่ยก็คือจะต้องสัญญาว่าจะให้ดอกเบี้ย กับญาติๆในตอนนั้นด้วยนะครับซึ่งดอกเบี้ยในตอนนั้นเองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 8% เป็น rate ของดอกเบี้ยเงินกู้ตอนนั้นเนี่ยเหมือนดอกเบี้ยเงินฝากได้อยู่ประมาณสัก 3-4% เนาะมันจะไม่ได้ต่ำเหมือนปัจจุบันนี้แต่ว่าโอเคถ้าเกิดเอามาให้พี่โด่งกู้เนี่ยเดี๋ยวพี่โด่งให้แบบ rate อัตราเงินกู้เลยประมาณสัก 7-8% นะครับญาติๆก็เลยเอาเงินมาให้นะก็ไปได้ระดมเงินมาเนี่ยประมาณ6ล้านบาทหลังจากนั้นพี่โด่งก็เขียนแผนธุรกิจขึ้นมานะครับแล้วก็เอาแผนธุรกิจนี้ไปเสนอธนาคารก็ธนาคารก็ให้เงินมาอีกประมาณ18ล้านนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเงินกู้ธนาคารเนี่ย18ล้านบาทแล้วก็เป็นเงินจากทางที่บ้านของพี่โด่งเองเนี่ย6ล้านบาทนะครับเป็นเงินของพี่โด่งเองแค่ 500,000 บาทก็คือเป็นเงินที่เอาไปจองที่ในตอนแรกเท่านั้นเองก็ถือว่าใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองให้เป็นประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นเอาเงินของตัวเองนะครับความสัมพันธ์ของตัวเองที่ญาติๆก็อาจจะเอ็นดูนะครับก็เห็นว่าเฮ้ยพี่โด่งเนี่ยเป็นคนที่ทำงานทำมาหากินนะครับก็อยากจะสนับสนุนแล้วก็สำคัญที่สุดคืออย่างที่3นะครับรู้จักใช้เงินกู้จากธนาคารในตอนนั้นคือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราคิดจะทำอพาร์ตเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามักจะคิดโอ้โหอพาร์ตเมนต์ตอนนั้นเนี่ยมัน20 30 40 ล้านนะจะทำไงให้มันมีเนาะคนส่วนใหญ่ 99% เลยนะผมเชื่อว่าก็จะคิดว่าจะต้องเก็บเงินนะครับให้มันได้เท่านั้นแต่ว่าคนที่เขาทำเป็นในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเขารู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ยเขาจะไม่ใช้เงินตัวเองครับโอเคมันต้องมีเงินตัวเองส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะกู้มายืมมาลงทุนมาด้วยกันกับญาติๆกับเพื่อนๆอะไรก็ว่าไปแต่ในเคสของพี่โด่งเนี่ยคือเป็นการไปกู้ญาติๆมาแล้วก็เอาเงินกู้นั้นน่ะไปลงทุนในโครงการรวมถึงเอาโครงการตัวนี้ไปกู้แบงก์ด้วยก็ต้องบอกว่ายุคนั้นเนี่ยนะครับอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันให้ return ประมาณสัก 8% ต่อปีแต่ว่าดอกเบี้ยที่ทางพี่โด่งจะต้องจ่ายให้กับญาติๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ 8% เหมือนกันมันก็เลยทำให้ผลตอบแทนหรือว่าเงินที่ได้มาจากการทำอพาร์ตเมนต์ในครั้งนั้นเนี่ยก็คือมันไม่พอแน่ๆที่จะจ่ายให้กับญาติๆนะครับแล้วก็จะต้องจ่ายคืนเงินต้นด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆตอนนั้นเองพี่โด่งก็มาคิดเหมือนกันเอ๊ะจะทำยังไงให้มันได้ผลตอบแทนเกิน 8% พี่โด่งก็เลยคิดว่าเขาก็ไปเดินดูว่าในโซนนั้นเนี่ยมีคนเช่าอะไรเป็นยังไงบ้างตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ให้คนไทยเช่าอยู่แต่หลังๆเองเนี่ยแกก็ไปเดินดูแกก็เห็นแถวนั้นเองเนี่ยมันมีฝรั่งมีชาวต่างชาตินะครับแกก็เลยเปลี่ยนรูปแบบอพาร์ตเมนต์ของแกนะครับจากอพาร์ตเมนต์ปกติเนี่ยไปเป็น service อพาร์ตเมนต์ซึ่งในยุคนั้นเองเนี่ยมันก็มีอยู่บ้างนะแต่ยังไม่ได้แพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนะครับก็คือเป็น service อพาร์ตเมนต์ที่มี value added มีบริการเสริมต่างๆมีช่วยซักผ้าให้มีทำบริการนู่นนี่นั่นโน่นให้แบบที่ service อพาร์ตเมนต์เขาเป็นกันมันก็เลยทำให้ rate ค่าเช่าของอพาร์ตเมนต์ของพี่โด่งเนี่ยปกติเนี่ยจะได้เฉลี่ยสักกลมๆแล้วกันนะประมาณ 5,000 บาทในยุคนั้นจาก 5,000 เนี่ย ได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 10,000 บาทครับทีนี้มันก็เลยทำให้ผลตอบแทนจากการทำอพาร์ตเมนต์ของแกเนี่ยมันมากกว่า 8% ละก็สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับญาติๆได้แล้วก็สามารถที่จะจ่ายคืนเงินต้นให้ด้วยนะฮะแล้วก็จ่ายให้กับธนาคารได้ด้วยนอกจากนั้นนะฮะพอแกเริ่มเห็นลู่ทางว่าเฮ้ยทำเป็น service อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าพี่โด่งเนี่ยก็เอา service อพาร์ตเมนต์ของเขาเนี่ยไปปล่อย ในเว็บจองโรงแรมชื่อดังในยุคนั้นก็คือ Agoda มันก็ทำให้แบบ rate ค่าเช่าที่ได้เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับแล้วสามารถที่จะขาย service เพิ่มเติมได้ด้วยเช่นขายอาหารเช้าขายอะไรพวกนี้นะฮะมันก็ทำให้ผลตอบแทนที่แกได้ในอพาร์ตเมนต์ของแกมันก็สูงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วก็ในยุคนั้นเองเนี่ยพี่โด่งแกเล่าให้ฟังว่าแกก็ยังทำงานอยู่นะก็ยังมีเงินเดือนได้เงินเดือนมาจากการทำงานเนี่ยก็เอามาโปะอพาร์ตเมนต์ไปเรื่อยโปะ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 นะครับก็ถือว่าอพาร์ตเมนต์หลังนั้นเนี่ยเป็นสินทรัพย์อันดับแรกของทางพี่โด่งแล้วก็ภรรยากันเลยนะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็ทำอพาร์ตเมนต์มาเรื่อยตั้งแต่อายุ 26 นะอพาร์ตเมนต์ก็มาเสร็จแถวๆ27 28 นะครับทำมาถึงจุดที่แกอายุ 33 ปีตอนนั้นเนี่ยเป็น CEO ของบริษัทแล้วนะครับแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากออกมาทำกิจการเองอะมีเงินเก็บอยู่ 3 ล้านนะครับตอนนั้นเงินเก็บ 3 ล้านบาทเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยถ้าจะออกมาทำกิจการของตัวเองอ่ะมันไม่น่าจะพอนะยิ่งคิดว่าอยากจะออกมาทำอสังหาอยากออกมาทำคอนโดอ่ะเงินเก็บ 3 ล้านบาทเนี่ยมันไม่พอแน่ๆนะครับพี่โด่งแกก็เอาอพาร์ตเมนต์ที่มีอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ยมันอยู่ในช่วงตลาดขาขึ้นของอสังหาพอเวลาผ่านไป 4-5 ปีปุ๊บเฮ้ยมูลค่าของอพาร์ตเมนต์กับมูลค่าของที่ดินที่แกซื้อไว้เนี่ยมันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับพอมีมูลค่าเพิ่มขึ้นปุ๊บแกก็สามารถเอาอพาร์ตเมนต์อันนั้นเนี่ยไปรีไฟแนนซ์กับธนาคารเอาเงินก้อนออกมาเพื่อที่จะมาทำธุรกิจอสังหาที่แกอยากจะทำก็อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคทั้งหมดของพี่โด่ง Origin เลยว่าแกทำยังไงที่แบบโอ้โหเริ่มต้นเนี่ยนะครับใช้เงินแค่ 500,000 บาทเงินก็ต่อเงินต่อ connection หลายๆอย่างด้วยวิธีการแก้ปัญหามาเนี่ยนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยอพาร์ตเมนต์หลังนั้นที่พี่โด่งสร้างขึ้นมาเป็นอพาร์ตเมนต์หลังแรกเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นเป็นรากฐานของบริษัทอสังหา Origin ณ ปัจจุบันนี้เองที่มี Market Cap มากกว่า 20,000 ล้านบาทของประเทศไทยครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทอสังหาที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับแล้วก็สามารถเอาบริษัทอื่นๆเนี่ยไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ3บริษัทแล้วเดี๋ยวจะมีอีกบริษัทเพิ่มขึ้นมาอีก1บริษัทด้วยเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เองเนี่ยผมรู้สึกว่าความสำเร็จของพี่โด่งเนี่ยผมก็เคยถามแกนะในคลิปผมก็ไปถามแกว่าเอ้ยมันมาจากความฝันมาจากอะไรหรือเปล่านะครับแต่พี่โด่งบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกไม่ได้วางแผนอะไรขนาดนั้นหรอกแกไม่ได้วางแผนว่าแบบเฮ้ยวันนึงจะมีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะอะไรแต่แกรู้สึกว่าความฝันของแกมันมีเป็น step step เป็นขั้นตอนไปนะครับแกก็ฝันไปทำไปฝันไปทำไปสนุกไปแก้ปัญหาไปเรื่อยๆตามสไตล์พี่โด่งจากการเป็นวิศวะนะครับวิศวะเสร็จปุ๊บพอบริษัทใหญ่ขึ้นแกก็เป็นนักบริหารพอบริษัทใหญ่ขึ้นอีกก็ต้องไปดูเรื่องการเงินก็กลายเป็นนักการเงินด้วยแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในเจ้าของบริษัทอสังหาที่เติบโตเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับบทเรียนรอบนี้เองเนี่ยผมว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับที่ว่าถ้าเกิดเรามีสิ่งที่ต้องทำเรามีสิ่งที่อยากทำเนี่ยจริงๆความฝันของเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใหญ่มากก็ได้ฝันเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปกับมันนะครับแล้วยิ่งเราเก่งขึ้นอย่างเงี้ยฝันของเราก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาค่อยๆสร้างมันไปอย่างเงี้ยจนถึงจุดๆหนึ่งใครจะรู้ครับว่าจากเงิน 500,000 บาทนะตอนนี้กลายเป็นทำให้พี่โด่งเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาที่มีมูลค่ามากกว่า 20,000 ล้านบาทครับ